วลเจ้าพี่เอ๋ย
คอยทำการอยู่ที่วัดตะเคียน ถ้ามึงไม่ร่วมกับกูตัดหัวพระเจ้าเสือ มึงก็รีบไปกราบทูลพระเจ้าเสือ ให้เร่งมาตัดหัวกู และเพื่อนของมึงทิ้งเสีย
พี่สิงห์จ๋า สีหน้าไม่สู้ดี พี่สิงห์เป็นอะไรจ๊ะ
นวล ถ้าพี่ขอสัญญากับเจ้าสิ่งใด รับปากพี่ได้ไหม ว่าเจ้าจะทำ
พี่สิงห์รู้อยู่แก่ใจ ว่าถ้าพี่ขออะไรจากนวล มีหรือ ที่นวลจะบิดพลิ้ว อย่างให้นวลไปตาย นวลก็พร้อมใจ จะตายเพื่อพี่
พี่อยากให้เจ้าดูแลลูกของเรา ให้ดีที่สุด เพราะเมื่อเขาเติบใหญ่ เขาจะเป็นที่พึ่งของนวลได้
พี่สิงห์รู้แจ้งแก่ใจ แม้ลูก ยังอยู่ในครรภ์ แต่ก็เป็นดังแก้วตาดวงใจของเราทั้งสอง นวลต้องดูแลลูกให้เป็นอย่างดีแน่แท้
เท่านี้ พี่ก็หมดห่วงและนวล
พี่สิงห์จ๋า ถ้าเช่นนั้นช่วยตอบนวลที พี่มีการลับอันใดปิดบัง เหตุใดทำไมไม่บอกนวลล่ะจ๊ะ
พระพิชัย และพระนางรัตนา วางแผนจะรอบปลงพระชน พระเจ้าเสือ
ความจริงหรือ แล้วเหตุใด ทำไม พี่ถึงไม่กราบทูลให้พระองค์ท่านทราบ
ถ้าพี่ทำแบบนั้น พระพิชัยไอ้คงไอ้ถมยาและพ้องเพื่อนของเรา ต้องต้องโทษฟันคอริดเรือน และเมื่อพี่กราบทูลความจริง พี่จะกลายเป็นคนเนรคุณ แต่ถ้าพี่ทำตามคำของพระพิชัยท่าน พระเจ้าเสือก็ต้องตาย ไม่ว่าพี่จะเลือกทางไหน พี่ต้องเนรคุณด้วยสองทาง ที่สังหารได้แม้กระทั่งผู้มีพระคุณ ให้หยดข้าวหยดน้ำ และอีกบุคคลสำคัญ ที่ให้พระสุธาไว้อาศัย นั่นคือพระเจ้าเสือ ยอดรักเจ้าเอ๋ย พี่ทัดทานแล้ว พี่พูดกับพญาท่านแล้ว แต่ท่านต่อว่าพี่ ว่าพี่นั้น หลงยศ หลงลาภ ที่พ่ออยู่หัวประทานให้ แต่เจ้าก็รู้ใช่ไหมว่าความจริงไม่เป็นเช่นนั้นเลย พ่ออยู่หัวท่านไม่ผิดอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว พี่ไม่อยากทำแบบนั้นนวล พี่ไม่อยากทำแบบนั้น
ถ้าเช่นนั้น เอาเช่นนี้ดีหรือไม่จ๊ะ นวลจะไปเจรจา กับท่านพระพิชัย นวลจะไปเดี๋ยวนี้ คงจะถึงท่านพระก่อนรุ่งแจ้ง แล้วถ้าเกิดว่า นวลทำการสำเร็จ นวลจะมายืนรอพี่ อยู่ที่ริมคลองโพขาว และบอกธงส่งสัญญาณให้พี่ได้รับรู้
ตกลงนวล ว่าพี่ทำให้สำเร็จ เพราะนั่นหมายถึงชีวิตของทุกคน อันฝากไว้กับเจ้าแล้ว พี่ขอสัญญาและสาบานเลย ว่าพี่จะขอรักเจ้าตลอดไปไม่ว่าเกิดสิ่งใดขึ้น และพี่จะเทิดทูนพระเจ้าเสือ เป็นผู้เหนือชีวิต และรักพระพิชัยอย่างพ่อคนที่สอง จำไว้นะทูลหัวของพี่ เมื่อเกิดเป็นคนแล้วอย่าเนรคุณคน เพราะถ้าเราเนรคุณ เราคงหาค่าความเป็นคนไม่ได้
พี่สินจ๋า
ทำให้สำเร็จในยอดรัก
หนูจะทำให้สำเร็จ ถ้าพี่ไม่เห็นนวล พี่ต้องตัดสินใจด้วยตนเอง ว่าจะต้องประการใด จึงเชื่อมั่นว่าการใดที่พี่ทำแล้วตัดสินใจแล้ว ต้องเหมาะต้องควร
นวลเจ้าพี่เอ๋ย
ขอบพระคุณเสียงปรบมือที่มอบให้
เอ่ยลำคำครวญ ถ้อยค เหมือนจะชวน ใจ พี่หวน ครวญครำอาลัย น้ำตา อาบแก้ม เพียงแสง เพชร สวย แวววับ จับ หัวใจ กล่าวแสงใต้ งาม จับตา นวล แสงเพชร เกล็ดแก้ว อันล้ำค่า ครั้งเมื่อ แสง ไฟ ส่องมา แวววาวชวนชื่นชม น้ำตา แสงใต้ ดื่มใจ ที่เราระบม ไม่อยาก พลาดความ พิรม จำ ใจข่ม ใจ ไปจาก นวลเจ้า พี่ เอ๋ย นวลเจ้า พี่ เอ๋ย พี่จะรอเจ้า รีบไปเถิดยอดรัก รีบไปเถิด
พี่สิน รอฉันนะ รอนวลนะพี่ รอนวลนะ